ชี้เป้าเหรียญโยกสำหรับสายหมัดนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งลงคลิปแรกเกี่ยวกับการโยกเหรียญทีนี้เผื่อบางคนอาจจะงงดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ชี้เป้าเลยแล้วกันนะโดยเราจะแบ่งเป็น skill 1กับ skill 2อยู่ที่ตัวนั้นคุณมองว่า1หรือ2สำคัญ นั่นเองนะย้ำแล้วนะโอเค อันนี้ขอเริ่มก่อน เนื่องจากผมแบ่งเป็น2ประเด็น1ประเด็นเนี่ยคือสามารถโยกได้ทุกตัว 2เหรียญเซตเฉพาะสายเช่นสายวิ่งสายหมัดสายโล่โอเคแต่นี้คลิปนี้เราจะคุยสำหรับหมัดล้วนๆนะครับเนื่องจากว่าคนเล่นอาคาอินุเยอะเล่นกราฟเยอะอะไรเงี้ยก็เลยจะได้เข้าใจตรงกันเนาะมาเซตแรกอยู่หน้านี้แล้ว หากใครเน้นที่ skill 2เป็นหลักอาคาอินุใช่ไหมใช่ครับตัวละครแชงขาวใช่ครับดังนั้นเนี่ยไอเซตเนี้ยแม่งโยกได้หมดเลยถ้ากับคุณทำทีเดียวอ่ะคุณควรใส่แบบนี้ไม่ใช่ใส่แบบเช่นออกตัวเป็นหมัด อันนี้คือใส่อย่างนี้ไปเลยเพราะว่ามันจะได้โยกได้หมดเคลียร์นะอันนี้คือเซตแรกสำหรับเน้นที่ skill 2นั่นเองนะครับอันดับต่อมาอันนี้ผมย้ำแล้วนะแค่หมัดผมจะไม่พูดวิ่งนะเดี๋ยวงงนะครับโอเคต่อมาครับสาโบอา อันเนี้ยเน้น1 1ยังไงเมื่อเกรดธงมากกว่ามันจะย่นในส่วนของ skill 1เป็น 27% ซึ่งเหรียญนี้ข้อเสียของมันคือ skill 1เนี่ยมันจะย่นอยู่ที่14ไม่ใช่20ดังนั้นมันจะเป็น27ผมเลยมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบกึ่งๆอ่ะ กึ่งๆผมก็มองว่าค่าอัตราค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่21 22มันก็ไม่ต่างกับ20สักเท่าไหร่แต่มันก็คือใช้ได้ อันนี้ก็คือใช้ได้นั่นเองนะก็คือถ้าหากใครจะใส่เซตนี้ โอเคเดี๋ยวมีคนถามทำโยกคุ้มไหมผมก็จะบอกว่าเน้นใส่แค่หมัดดีกว่าเหตุผลทำไมเพราะไอเซตที่ดีกว่าเนี่ยมันมีแล้วก็เลยเป็นของวิ่งเป็นเซตนี้มันดีกว่าเพราะมันย่นทั้ง1และ2โอเคป่ะโบอาแค่1ไงอันนี้1และ2อยู่ธงศัตรูเสือกกันอีกดังนั้นถามว่าถ้าอย่างเงี้ยเซตเนี้ยใส่หมัดได้ไหมได้แต่ประเด็นต่อมาก็คือว่าหมัดมันไม่ได้ทุก อะไรอ่ะมันไม่ได้ทุก meta ถ้าอย่าง เอางี้ ก่อนหน้านี้อาคาอินุอ่ะตอนที่พูดผิดกราฟตอนที่กราฟมาแบบเดี่ยวๆเลยอ่ะตอนที่ยังไม่มีคุซันมาตอนยังไม่มีใครเลยอ่ะนะผมก็จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆใส่แบบเล่นสายบุกธงศัตรูเลยอ่ะได้ตอนนั้นได้ตอนนี้ไม่ได้เพราะกราฟไปเล่นธงคุซันมึงตายยั้งเขียดมันไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าถามผมนะไม่ไหวว่ะแต่ว่าถ้าเล่นในอันเนี้ยได้อันเนี้ยคือได้เลยไม่มีปัญหาเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ patch นั้นนะครับถ้ากับ patch นั้นถ้ามันเล่นไม่ได้แล้วเซตเมื่อกี้ไอ้สามฟี่หัวไข่อ่ะมันก็เลยจะไม่เหมาะ เคลียร์ยัง ผมเลยบอกว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นของวิ่งไปเถอะแต่มีวงเล็บแต่ หากคุณทำโยกเอาไว้ ก็คือจริงๆเนี่ยเราทำไว้สำหรับสายวิ่งนั่นแหละ แต่ประเด็นคือ patch นั้นสายหมัดเช่นกราฟมันเล่นได้พอดีหรือแบบไม่มีคุซันหรือไม่มีโล่ที่กันมันได้เลยนะคุณก็ใส่เซตนี้เล่นได้เหมือนกันเท่ากับว่าอยู่ที่ meta นั้นด้วยนะครับแต่ทำโยกไว้เลยสำหรับเซตนี้ได้ไหมคำตอบคือได้เพราะว่ามันใส่วิ่งได้แต่บางคนจะใส่แบบวิ่งล้วนๆเลยก็ได้ใส่วิ่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยแก้อีกทีเดี๋ยวมีคนถามถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมผมถึงไม่ทำเซตนี้ ผมยังไม่ทำตามที่เห็นเห็นป่ะใส่เหรียญโง่ๆอยู่เลยเพราะรอฟี่หัวไข่มาเพราะผมเชื่อว่าปีนี้มันมาอีกดังนั้นเนี่ยผมเลยเก็บเซตเหรียญเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยยัดทีเดียวที่เหลือจะดูว่าอันไหนมันไปได้ไม่ได้บ้างเช่นสมมุติว่า ไอเหรียญอันเนี้ยเหรียญอันเนี้ยครองสมบัติได้น้อยกว่าไม่เกี่ยวกับธงดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นโล่เป็นวิ่งแม่งใส่ได้หมดเท่ากับเหรียญนี้น่าใส่ที่สุดเห็นนะดังนั้นอันเนี้ยจะใส่ไปก่อนเลยได้ไหมได้ครับโจมตี3ช่องใส่ไปก่อนเลยส่วนอีก2เหรียญก็ดูอีกทีว่าเหรียญอ่ะจะเป็นแบบไหนเห็นนะผมก็ยังรออยู่ไงเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นเหรียญธงศัตรูถ้าตอนไหนที่หมัดมันธงศัตรูไม่ได้มันก็คือจบ นั่นเองนะครับอันนี้คืออธิบายโดยคร่าวๆหวังว่าจะเข้าใจเนาะต่อมาครับหากคุณเล่นเป็นสายหมัดอีกเซตหนึ่งย้ำเป็นอีกเซตหนึ่งซึ่งมันมีข้อดีตรงนี้ ไอ้2เหรียญเนี้ยคุณออกตัวแบบเป็นโล่ไปเลย เป็นโล่คืออย่างนี้นี่นะออกตัวเป็นโล่ไปก่อน เนี่ยคือทำแบบคะได้เลยอ่ะ2เหรียญเนี้ยทำคะไปเลย ประเด็นคือเหรียญสุดท้ายครับเช่นสมมติว่าอันเนี้ยคุณเปลี่ยนเป็น skill 1หรือ2แล้วแต่คนเล่นนะและข้อดีข้อเสียซึ่งมันต่างกันด้วยนะก็คือถ้าเอาเป็น1คือย่น1 30% เลยเหมาะกับหมัดแถว2โคตรๆแต่ถ้าคุณเน้น2คุณก็ใส่ queen แทน มีเท่านี้เลยเว้ย หรือมีอีกหนึ่งอย่างแล้วถ้าไม่เลือกได้ไหมได้ครับแต่คุณมีตัวเลือกคือว่าคุณจะต้องมีเหรียญไคโดอีเวนต์ ถ้ามีคุณใส่อันนี้แทนเลยก็ได้เท่ากับ3เหรียญเลยเป็น3ไคโดอันนี้ก็ดีแต่ผมไม่มีซึ่งเหรียญน่าจะมาปีหน้าหากใครรอก็คือปีหน้าดังนั้นหมายความว่าตอนนี้งั้นยัด2เหรียญนี้ก่อนเลยได้ไหมได้ครับและมันหนักกว่านั้นก็คือว่า2เหรียญนี้นะ มันดีกว่านั้นคือหากคุณอยากเอา3ไคโดไปใส่เซตวิ่ง อันนี้คือใส่เซตวิ่งแล้วนะเท่ากับว่าคุณสามารถใส่3ไคโดแบบนี้ได้เลยโดยเราจะเปลี่ยนอันนี้อันหลังสุดเป็นวิ่ง ชัดเจนยังส่วน2อันแรกอยู่เหมือนเดิมเนี่ยทำไว้ให้ดูอยู่เนี่ยเห็นไหม2อันแรกอยู่เหมือนเดิมนะแค่อันหลัง ออกตัวไป getter เท่านั้นเพราะว่าอันนี้มันเหมาะแค่วิ่งไงเมื่อดึงธงได้ย่น skill 1มันเหมาะแค่วิ่งครับและมันเหมาะสำหรับสายวิ่ง skill 1ดังนั้นนะก็เลยต้องบอกนะตรงนี้ด้วยให้เข้าใจนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันดับต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของฟี่ เดสโลซ่านะครับซึ่งเซตนั้นนะดีไหมดีถ้าบุกธงศัตรูดีกว่า3ฟี่หัวไข่ด้วยซ้ำเพราะว่า damage ดีจัดๆนั่นเองนะโอเคมารุ่นโชคร้ายนะครับ3ฟี่ โอเคมี1ก็คือโซโลสูตร อันนี้อันแรกเห็นว่าอยู่ธงศัตรูเพิ่ม damage เลย 5% นะครับต่อมาคือฟี่เดส อันเนี้ยอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งคือฟี่บาวแมนก็คือ3ฟี่นั่นแหละตามที่บอกไปบาวแมนนี่เห็นนะมันอยู่เขตศัตรูอ่ะมันตีแรงขึ้น 10% แล้วเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ใน เขตสมบัติต่ออีก 5% เท่ากับ15โคตรแรงอันนี้คือแรงเลยคือแบบ คือมึงไปกะค่าล้วนๆอ่ะถามผมนะเหมาะกับใครนะ ยามาโตะวิ่งในช่วงที่มันมาโอ้โหโคตรเหมาะเลยแม่ง damage ก็แรงใช่ป่ะเสือกเพิ่มอีก 15% นี่แรงแบบแรงจัดๆเลยนะสำหรับเซตนี้นะก็ตีว่า 10% แล้วกันมันจะได้ไม่งง 10% คือแม่งก็แรงแล้วดังนั้นเนี่ยไอตอนที่ยามาโตะแดงอะนะยามาโตะแดงที่มันเป็นวิ่งอะตอนมาใหม่ๆเซตเมื่อกี้คือเหมาะแต่ประเด็นต่อมาคืออย่างที่บอกเพราะว่ามันไม่ได้ทุก patch มันจะเหมือนสายหมัดเลยเว้ยคือถ้าตอนนั้นถ้าคุณเป็นหมัดคุณก็ต้องเล่นหมัดออกตัวเป็นหมัดใช่ป่ะถ้าวิ่งก็คือวิ่งถ้า patch ไหนเล่นไม่ได้เลยเซตเมื่อกี้ก็เล่นไม่ได้เลยเหมือนกันแต่สายวิ่งยังดีโอเคเพราะอย่างน้อยคุณก็ยังอยู่ธงศัตรูอยู่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรอดนะคุณลองเอายามาโตะไปเล่นกับคุซันสิ เห็นนะคือมันก็ ใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยจะไหวไหมคือมันบางคนบอกฆ่าได้บางคนบอกฆ่าไม่ได้ผมเลยจะไม่พูดแล้วกันเพราะคนเล่นยามาโตะบางคนบอกฆ่าคุซันได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าลำบากส่วนตัวนะอ่ะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายหมัดที่ผมคิดออกมีอยู่ที่เท่านี้ทั้งหมดบอกครบไปแล้วนะครับแล้วบอกเหตุผลด้วยว่าเอ้ยทำไมต้องใส่ทำไมถึงไม่ใส่ทำไมถึงไม่ควร ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันส่วนสรุปอีกหนึ่งทีก็คือว่าของผมเนี่ยตอนนี้ผมทำแค่เซตนี้ เซตอื่นยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่า รอดูฟี่หัวไข่อยู่นะตอนนี้นะกับ2ผมอ่ะไม่มีไคโดอีเวนต์ถ้ามีไคโดอีเวนต์เนี่ยแน่นอนว่าผมก็น่าจะทำไปแล้วแต่ผมไม่มีส่วนตัวผมมองว่า2เซตนี้โยกได้หมดหมัดโลกวิ่งคือจบ อันนี้คือแบบสรุปไปเลยนะถ้าไม่ซีเรียสนะเดี๋ยวมีคนบอกอะไรถ้าไม่มีทำยังไงเนื่องจากเกมนี้มัน fix หากโตไม่มีคุณก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะมัน fix มาแล้วว่าคุณต้องมีไม่มีก็คือรออย่างผมเนี่ยไม่มีก็คือรอก็คือปีหน้าไคโดอีเวนต์มาก็คือปีหน้าก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากครับ